โอเค สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับในขณะนี้ก็เป็นเวลา เกือบตี 5นะครับ นะ เกือบมา ก็วันนี้ผู้โดยสารที่จะมาขึ้นที่บางมูลนากครับ ที่จะไป กับขบวนรถธรรมดาในที่ 212 และท้องถิ่น 4407 รับส่งผู้โดยสารที่นี่นะครับบางมูลนากมาวันนี้ผมพูดว่า <coughs> ก็วันนี้วันที่ 1นะครับมาวันอาทิตย์นะครับมา วันนี้ผมจะพูดเรื่องว่า เมื่อวานใช่ไหมที่ผมไปดูไลฟ์สดอ่ะ เนี่ยไลฟ์สดที่แบบเอาวัวมาปล่อยนะครับนะ คือพูดอย่างนี้นะบอกเขาเราไม่ผิดนะฟังผมพูดนะบอกเขาเราไม่ผิดแต่คุณนะมาปล่อยวัวทำไม นะอันเนี้ยเคยอุบัติเหตุรถไฟชนวัวตั้งแต่ช่วงระหว่างสถานีหนองมดเฒ่าและสถานีแม่เมาะประมาณนี้แต่ในสถานี หนองมดเฒ่าอ่ะจะให้642เข้าหลัง2เพื่อว่าตรวจสอบว่า ท่อลมอ่ะเป็นไงมั่งนะครับมาท่อเบรกเป็นไงมั่ง นะครับเนาะ ก็ที่ พี่ทำบางซื่ออ่ะเห็นไหมบางซื่อเขาถ่ายอะไรอ่ะมันแบบท่อลมของคีเววายอ่ะใช่ไหมที่เคยทำรถเร็ว135ที่ไปชนวัวนั่นนะ นั่นเนี่ย เคยทำรถเร็ว135แล้วก็ท่อลมอ่ะ เสียหายนะครับนะท่อลมเสียหายอันนึงแต่ว่าแบบว่าไม่เสียหายเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะ <coughs> แต่เนี้ยผมไปดูข่าวอะไรผมไปดูข่าวว่า รถไฟอ่ะชนวัวต้องฝูง6ตัวชนตาย6ตัว ฝูงต้อง6ตัวทุกคน อันนี้คืออุบัติเหตุที่ลำปางนะทุกคน ไอ้อุบัติเหตุที่หนองมดเฒ่านะ นี่นะทุกคนเห็นไหม นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับแสงแป๊บนึง เอาหนึ่งนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ขบวนรถเปิดวูดแต่ไม่ตกรางหัวฝูง ชนวัวตายเยอะ6ตัว แจ้ง อะไรตำรวจประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือข่าว อันนี้คือข่าวช่อง23นะเนี่ย ขบวนรถไฟ อะไรอะน้ำมัน ฝูง อะไรอะ ชนตายฝูง6ตัว โชคดีไม่ได้ตกราง ข่าวออกชาวบ้าน กับ ตามที่แจ้ง ของ นายสถานีแก้ นี่นะทุกคนเห็นไหมนี่ ฝูงตาย6ตัวเห็นไหมนี่ออกข่าวแล้วนะตอนเนี้ยคือออกแล้วนะ นั่นน่ะคือผมขอเตือนว่าที่จริงอ่ะควรนะคนที่เอาวัวไปปล่อยไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่รางรถไฟที่ไม่ใช่กับรางรถไฟถูกไหมแต่ว่าคือบคล.ไม่ผิดนะแต่คุณที่มาปล่อยวัวคือผิดนะ ผมจะบอกให้นะคนที่มาปล่อยวัวหรือม้านะผิดนะเจ้าของวัวคือผิดแต่ว่าบคล.ไม่ผิดถูกไหม แน่ๆนะ เจ้าของวัวต้องรับผิดชอบกับบคล.บอก ไอ้ท่อลมอะมันเสียหายถูกไหมท่อลมที่เบรกอะเบรกทางรถไฟอะรู้จักไหม เนี่ยท่อลมที่เบรกอะเนี่ยถ้าเหมือนรถธรรมดา211อะมันจะมีท่อลมเบรกถูกไหมแน่ๆ แต่ว่าสำคัญคืออย่าปล่อยนะ ถ้าเกิดว่าถ้าคุณจะปล่อยอะ เอาไปปล่อยไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่กับรางรถไฟ แต่ไอเนี้ยคือมาเกิดขึ้นสถานีรถไฟหนองวัวเฒ่าถูกไหมตั้งแต่แม่เมาะถึงลำปางประมาณนี้ผมให้3สถานีนะที่การรถไฟเกิดเหตุนั่นเนี่ย นะครับเนาะ คือ วันก่อนรถไฟชนม้าอีกโอ้โหม้าก็ตายนี่นะทุกคนเห็นไหมดูดิเห็นไหม นี่วัวเนี่ยเห็นไหมไอเนี้ยคือแบบ มีคนเขาอ่านคลิปว่า643ฟังนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่643เป็น642ครับ นะฟังนะฟังนะ ไม่ใช่643 644กับ643มันงดวิ่งตั้งนานแล้ว งด วิ่งตั้งนานแล้ว ที่ผมยังไม่ถ่ายรถสินค้าถูกไหมแน่ๆงดวิ่งตั้งนานแล้ว นะครับเนาะ นะ แน่ๆฟังนะ ที่จริงอ่ะการรถไฟเห็นไม่ได้ไทยอ่ะน่าจะทำรั้วกั้นนะรั้วกั้นที่ไม่ใช่ เอาสัตว์มัวมาปล่อยเดินเพ่นพ่านตรงรางรถไฟแบบนี้เห็นไหมวันก่อนนี้ไอ้บคล.เขาถ่ายมาแม่รถไฟก็ชนวัวตายกี่ตัวตายฝูง2ตัวครับ นะ นั่นแน่ วันก่อนรถไฟก็ชนมาเห็นไหมดูดิเห็นไหมดูดิเห็นไหม ตายกี่ตัว อาจไป3อาจไป3ตัว นะครับเนาะ แล้วก็มีพี่ทักเขาถ่ายมาพี่ทักเขาแบบ ท่อลมก็แตกนะมันก็เสียนะถูกไหมท่อลมคือเบรกอ่ะทุกคนเห็นไหม นั่นแน่นี่แน่เขาออกว่ารถไฟชนม้า แต่ว่าม้ามันตายไปแล้วนะครับเนาะ นะขอเตือนนะ เอามัวเหนือม้าไปวิ่งที่อื่นที่ไม่ใช่กับรางรถไฟนะเอาไปวิ่งที่อื่นนะควรที่เอาไปวิ่งแบบใกล้ๆแบบทุ่งนาเหมือนประมาณนี้ นะครับเนาะโอเควันนี้ผม มีไฟเขียวแล้ว642จะมาแล้ว มา ก็สายใต้เป็นไหนมั่งเนาะตอนนี้คือแบบ ชุมชน บางมูลนากอ่ะไอ้ไม่ใช่ขอไปชุมชนอยู่สายใต้อ่ะคือแบบเหมือนว่าน้ำมันท่วมมาถูกไหม แน่ๆ เดี๋ยวค่อยพูดที่หลัง <laughs> รถจะมาแล้ว642เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคต่อนะครับก็เมื่อกี้ด่วนน้ำมันใส่642นะครับเพิ่งผ่านบางนาไปแล้วนะครับ ในดีเซลอันต่ำ4226นะครับโอเคต่อ ก็ไม่รู้ว่าสายใต้อะเป็นไหนมั่งเนาะเนื่องจากว่าประชาชนที่อยู่แบบภาคใต้ก็เริ่มท่วมแล้วนะ ตอนเนี้ยคือท่วมมาจนถึงหลังคาแล้วนะครับเนาะโอเคท่วมจนถึงหลังคาแล้ว นะครับเนาะภาคใต้ ก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงก็ไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะครับเนาะ ไปอยู่ชั่วคราวไปก่อนฝ่าน้ำจะแห้งมา2 เดือนแล้วก็กลับมาอยู่ เหมือนเดิมได้นะครับเนาะ ก็มีบางขบวนมากที่งดไปคือรถเร็วในที่1 171 172นะครับ38/46 37/45 31/4/3/32ที่งดไปครับนะอันนี้คือ รถเร็วแค่มีขบวนเดียวแต่รถด่วนนะครับที่งดไปคือ 5-6 ขบวนนะครับมาที่งดไปนะครับเนาะ ที่งดไปคือมีแค่2ขบวนไปทางกลับนะครับมารถด่วนนะครับนะรถด่วนพิเศษ ก็ไม่รู้ว่าภาคใต้เป็นไหนมั่งเนาะคือผมก็เป็นห่วงนะถูกไหมนะผมเป็นห่วงว่า ผมก็ไม่เคยไปสายใต้นะคนตั้งแต่ที่ผมยังไม่เกิด นะครับผมก็เกิดปี49นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ได้ข่าวว่ารถเร็วในที่1169พ่วงยาว17ตู้ใช่ไหม แต่ว่ามันมีตู้นอนแอร์4ตู้ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มีตู้นอนทั้งหมด4ตู้นะครับเนาะ มันจะมีรถเร็วในที่167กรุงเทพอภิวัฒน์ต่างๆวิ่งได้อยู่ รถด่วนในที่84ต่างนะครับ รถด่วนในที่85กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทาง นครศรีธรรมราชนะครับนะวิ่งได้อยู่ใช่ไหมนั่นแหละนะครับเนาะ ก็ ขอให้ประชาชนที่อยู่แบบสายใต้สายปลังเมซา สายสมัยกลบเวลาขอให้ประชาชนไปอยู่ที่อื่นนะ แต่ตอนนี้สถานีรถไฟเลลากันน้ำแห้งแล้วนะครับเนาะ น้ำแห้งแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าสถานีสมัยกลบ ว่าน้ำมันจะแห้งยัง โอเควันนี้ผมขอลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชุบบางหน้าบางหน้าด้วยนะจะ ไม่พลาดคลิป ครั้งนี้ขอครั้งนี้ห้ามมัว วิ่งเพ่นพ่านรางรถไฟอีก นะครับเนาะถ้าเดินเพ่นพ่านอีกนะผมจะไป ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาให้แก้อะไรแก้รั้วกั้นนะครับเนาะเพราะว่าไม่ให้วัวเดินเพ่นพ่าน รางรถไฟเนาะโอเค ลาแล้วครับ